สวัสดีค่ะท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อย สวัสดีเด้อค่ะเด้อ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ FC ทุกทุกท่าน เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้มาตามรัฐบาลไทยกันแน่เนาะค่ะเนาะ เมื่อใดก็ลงแต่ฮานอยแต่ลาวท่านผู้ชม รัฐบาลไทยบ่ทันลงจักคลิปท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้เฮามาตามรัฐบาลไทยกันเลยเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยก็จะวางรัฐบาลไทย เลขเด่นติดบนล่างแล้วก็มาครบบนล่างเด้อค่ะเด้อ พ่อพ่อแม่แม่หลายท่านถามหาแล้วท่านผู้ชม ทักไลน์เข้ามาถามหาแล้วท่านผู้ชม บ่ลงรัฐบาลไทยให้จักเทื่อว่าซั่น เอาสำหรับคลิปนี้ก่อนจะไปเบิ่งแนวทางเนาะค่ะเนาะ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้ว แอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้แอดมินหนูน้อยนำแน่เด้อค่ะเด้อ มักชอบกดติดตามท่านผู้ชม บ่มักเลื่อนผ่านเนาะค่ะเนาะ ท่านใดที่จะเข้ากลุ่มไลน์ฟรีท่านผู้ชม เข้ากลุ่มไลน์ฟรีทัก ID ไลน์ NOO1599 นะคะ สำหรับกลุ่มไลน์ฟรีท่านผู้ชม ทักไลน์ NOO1599 เข้าไปแล้วส่งสติกเกอร์เข้าไปด้วยเด้อค่ะเด้อ สำหรับไลน์ ID นี่เป็น ID ไลน์ส่วนตัวแอดมินหนูน้อย หลังจากนั้นแอดมินหนูน้อยก็จะเชิญเข้ากลุ่มอีกครั้งหนึ่งเด้อค่ะเด้อ ทักเข้าไปแล้วบ่แม่นเข้าในกลุ่มเด้อท่านผู้ชม บางท่านบางคนทักเข้าไปหลายเดือนท่านผู้ชม บ่เห็นแนวทางจักเทื่อว่าซั่น ทักมาบ่เห็นแล้ว บ่ทันเข้าในกลุ่มอยู่เนาะค่ะเนาะ แอดมินหนูน้อยก็ยังบอกอยู่ว่า หากท่านใดที่จะเข้ากลุ่มไลน์ก็ทักไลน์หาแอดมินหนูน้อยก่อน ไลน์ที่แอดมินหนูน้อยปักไว้ใต้คลิปหรือว่า ID ไม่ใช่ไลน์กลุ่มเด้อค่ะเด้อ เป็นไลน์ส่วนตัวแอดมินหนูน้อย หากท่านที่จะเข้ากลุ่ม ก็ต้องรอให้แอดมินหนูน้อยเชิญเข้ากลุ่มก่อนเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชมมาเบิ่งแนวทางกันเลยเนาะค่ะเนาะ ก่อนจะไปเบิ่งกะ มาเบิ่งก่อนเนาะค่ะเนาะว่างวดที่ผ่านมาใบใดเข้าแน่ท่านผู้ชม สายด่วน วันหวยออกเด้อท่านผู้ชม สายนี้แอดมินหนูน้อยได้ลงคลิปให้คุณพ่อคุณแม่อยู่เด้อค่ะเด้อ สำหรับสายด่วนนะคะ เลขครัวไทยกับเข้าเด้อท่านผู้ชม ครัวไทย 33 หางนี่ หาเลขเด่นมาตัดเอาเด้อค่ะเด้อ เข้าไปที่ช่องเดียวกันท่านผู้ชม 62 กับ 73 ขั้วไทยนี่ 33 หางคือกันกับลาว เมื่อวานนี้ท่านใดโชคหมานแหน่ท่านผู้ชมลาวพัฒนา แอดมินหนูน้อยบ่ถืกลาวพัฒนาเลยเมื่อวานนี้ เข้าป่าเข้าดง สรุปเลขรูด 4 ท่านผู้ชม แต่ว่าแอดมินหนูน้อยบ่ได้รูดเด้อค่ะเด้อ แอดมินหนูน้อยเจาะเอาเมื่อวานนี้ นี่ละท่านผู้ชม ถ้าบ่รูด บ่ลงทุนหลายๆ ก็ไปบ่รอด เล่นสองสามหางนี่มันรอดยากท่านผู้ชม เมื่อวานก็บ่แม่นสองสามหางเด้อท่านผู้ชม แท่ง 4 ตั้งหลายหาง บ่เอาแต่ 44 เพราะว่าเลขเบิ้ลแหมท่านผู้ชม เมื่อวานนี่เลขเบิ้ล ท่านใดถืกดีใจนำเด้อค่ะเด้อ แอดมินหนูน้อยบ่ถืกท่านผู้ชม แล้วก็เลข PFC อิตาลีเนาะค่ะเนาะ เพิ่นส่งมา มันบ่เข้าท่านผู้ชม มันสุยไปแต้มหนึ่ง เพิ่นส่งมาให้ 76 เนาะค่ะเนาะ 76 67 เลขออก 68 นะท่านผู้ชม สุยแต้มหนึ่ง วางในกลุ่มเด้อค่ะเด้อ สำหรับเลขชุดนี้บ่หลายท่านผู้ชม สายด่วนเนาะค่ะเนาะ สายด่วนเข้าไปที่ 62 ตรงๆ ท่านผู้ชม สำหรับสายด่วนนี่แอดมินหนูน้อยได้วางให้ในคลิปอยู่ท่านผู้ชม วางเป็นคลิปสรุปบ่เหรอท่านผู้ชม สำหรับรัฐบาลไทย แล้วก็ของอาจารย์หวยลุ้นล้านเนาะค่ะเนาะ เลขเพิ่นมันเป็นล่างเด้อค่ะเด้อ เน้นล่างกันบน เด่นสามตัวของเพิ่นนี่ท่านผู้ชม เพิ่นว่าติดล่าง 13 งวดเนาะค่ะเนาะ ติดมา 13 งวด บัดที่นี่ งวดที่ผ่านมานั่นก็เป็นงวดที่ 14 ท่านผู้ชม เดี๋ยวคลิปหน้าลงให้เด้อค่ะเด้อ อาจารย์จับเข้าที่ 7337 ตัวกลับเนาะค่ะเนาะ แอดมินหน่อยขอบคุณสำหรับแนวทางของอาจารย์หวยลุ้นล้านเด้อค่ะเด้อ มีท่านใดได้นำเพิ่นบ่ท่านผู้ชม รัฐบาลไทยแอดมินหน่อยก็ได้ลอตเตอรี่ใบเดียวนั่นละท่านผู้ชม ของพ่อจ่อยรัฐบาลไทย บ่เข้าเด้อค่ะเด้อ บ่เข้าท่านผู้ชม สุยไปแต้มหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ของพ่อจ่อย ขอบคุณสำหรับแนวทางของพ่อจ่อยเด้อค่ะเด้อ งวดหน้าตามตัวคือเก่าท่านผู้ชม อันนี้ก็คือเลขฝันของแอดมินหนูน้อยท่านผู้ชม เลขเสี่ยงฝัน 17 เนาะค่ะเนาะ ฝันว่ารถหาย รถหายทะเบียนรถ 3724 37 ตรงๆ ฝันแม่นคักเนาะท่านผู้ชม บัดที่นี่เอาเลขไปเสี่ยง 0881 ฝันว่าได้ใส่เกิบคนละข้าง เกิบเจ้าของข้างหนึ่ง เกิบผู้อื่นข้างหนึ่ง เอ้า เป็นจังใดเนาะท่านผู้ชม 08 กับ 81 สิมาบ่ท่านผู้ชม บัดที่นี้แอดมินหนูน้อยสิเอาไปเสี่ยงใหม่ก็คือเลขตัวอื่นเด้อท่านผู้ชม 8008 นั่น แอดมินหนูน้อยเอาไปเสี่ยงแล้ว ฝันว่าได้ใส่เกิบคนละกิ่ง ข้างหนึ่งเป็นดาวเทียม ข้างหนึ่งเป็นนันยาง แสดงว่าเลขมันบ่จับคู่กันเด้ท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยว่ามันบ่แม่นแล้ว 08 กับ 81 เนี่ย เอาไปเสี่ยง ฝันว่าได้ใส่เกิบคนละข้าง คนละกิ่ง สิเอาตัวใหม่ไปเสี่ยงแทนบัดนี้ท่านผู้ชม เดี๋ยวถ้าฟังเด้อค่ะเด้อ ถ้าฟังท่านผู้ชมว่าสิฝันแบบใด แอดมินหนูน้อยก็เอาตัวมักไปเสี่ยงเด้อค่ะเด้อ เอาตัวมักไปเสี่ยงท่านผู้ชม เอา สำหรับท่านใดที่บ่ทันเข้ากลุ่มไลน์ฟรี อย่าลืมทักไลน์มาเด้อค่ะเด้อ ทักไลน์ ID NOO1599 นะคะ รัฐบาลไทยแอดมินหนูน้อยท่านผู้ชม เลขติดบนล่าง วิเคราะห์เลขเข้าป่าเข้าดง ท่านผู้ชมมาเบิ่งบัดที่นี้งวดนี้ เลขเด่น เลขเด่นติดบนล่างงวดที่ผ่านมา แอดมินหนูน้อยก็บ่เคยเฮ็ดได้สองโตเนาะท่านผู้ชม ก็เลยว่าขนาดสี่โตก็ยังหลุด สองโต มันสิมาได้จังใด ผิดพลาดกอดคอกันมา 6226 เต็มเต็มท่านผู้ชม แอดมินบ่ได้เด้อค่ะเด้อ 6226 ได้ 37 73 ลอตเตอรี่ใบเดียวท่านผู้ชม ฝันก็ดีดี แต่ว่าถืกเลขอะส่ำนั่นล่ะท่านผู้ชม ส่ำกำลัง ซื้อหน่อยก็ได้หน่อย ซื้อหลายก็ได้หลายเนาะค่ะเนาะ เอา บัดที่นี้ท่านผู้ชมมาเบิ่งเลขเด่นติดบนล่างแอดมินหนูน้อย คุณพ่อคุณแม่ว่าจังใด งวดนี้ท่านผู้ชม งวดนี้ได้เด่น 802 นะคะ ส่วนมากสิมาบนเด้อท่านผู้ชม ส่วนมากจะเป็นบนมากกว่าล่างนะคะ เลขเด่นติดบนล่าง งวดนี้ได้เด่น 802 บัดที่นี้ท่านผู้ชม ถ้าเลขเด่นแอดมินหนูน้อยกอดคอกันอีก แอดมินหนูน้อยว่ามันบ่เป็น 82 ถ้ามันกอดคอกันมา ถ้ามันมาทางเก่าเนาะค่ะเนาะ ถ้ามันเป็นไปได้มันก็เป็น 8008 บัดที่นี่ คันว่าเป็น 8008 แอดมินหนูน้อยเอาเลข 8008 ไปเสี่ยงแม่นบ่ แอดมินหนูน้อยได้เว้าในคลิปลาวพัฒนาฮานอย สองคลิปแล้วเด้ท่านผู้ชม สองสามคลิปเนาะค่ะเนาะ บัดที่นี้แอดมินหนูน้อยเอาเลข 8008 นี่ไปเสี่ยง ฝันว่าได้ใส่เกิบคนละกิ่งคนละข้างแหมท่านผู้ชม เกิบเจ้าของข้างหนึ่ง เกิบเขาข้างหนึ่ง บัดที่นี่มันสิเป็นจั่งใดท่านผู้ชม มันสิเป็นจั่งใด มันสิไปจั่งใด มันเป็นเกิบคนละข้าง แต่ว่าในความฝันนั่นไปเบิ่งหมอลำเด้ท่านผู้ชม ไปเบิ่งหมอลำ ฟังลำม่วนม่วน บัดสิกลับบ้าน หาเกิบบ่พ้อ เกิบเหี่ยข้างหนึ่ง ยังข้างหนึ่ง เหี่ยข้างหนึ่ง แต่ว่าไปใส่เกิบของเขาข้างหนึ่ง มันเหลือใส่เขา เจ้าของจั่งได้ใส่แหมท่านผู้ชม เพราะว่าเขาใส่ไปเบิดแล้ว บัดที่นี่มันเหลือเจ้าของเจ้าของ หาเกิบบ่พ้อ แต่ว่าได้ใส่ของเขาข้างหนึ่ง ข้างหนึ่งเป็นดาวเทียมของเจ้าของ นั่นยางนั่นเป็นของเขา บัดใส่กลับบ้าน มันคือเป็นจั่งซี้ท่านผู้ชม มันแปลบ่ออกแหม คุณพ่อคุณแม่ว่าจั่งใด บัดที่นี่ก็มีแม่ FC พี่ FC เพิ่นถามเนาะค่ะเนาะว่าแอดมินหนูน้อยใส่เกิบเบอร์ใด ตามปกติแล้วแอดมินหนูน้อยใส่เกิบเบอร์ 37 เด้อค่ะเด้อ เบอร์ 37 หลักๆ ที่ใส่เลย 37 38 ใส่ได้ 36 นี่คับไปจักหน่อย 37 นี่พอดี 38 ใหญ่ไปจักหน่อย ส่วนมากสิใส่ 37 เป็นหลักเด้อค่ะเด้อ เอ้า คือฝันเลขสิออกตัวเก่าบ่ฮะท่านผู้ชม เลขเด่นติดบนล่าง คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชม บัดที่นี้มาเบิ่งมาครบบนล่าง มาครบบนล่างงวดที่ผ่านมาบ่เข้าเด้อค่ะเด้อ มาครบบนล่างนี่บ่หลุดโดนเด้อท่านผู้ชม บัดที่นี้ก็มาเบิ่งงวดนี้กันเลย มาครบบนล่าง 27680 เอาบัดที่นี้ท่านผู้ชม มันชนกันกับเลขติดบนล่างแอดมินหนูน้อย วิเคราะห์ไปนำเลยเด้อท่านผู้ชม เพราะว่ารัฐบาลไทยนี่แอดมินหนูน้อยบ่ค่อยมีหลายสูตรหลายสำนักดอกท่านผู้ชม วิเคราะห์ไปนำเลยเนาะค่ะเนาะ ก็สิได้ไปซื้อลอตเตอรี่ หยิบจับลอตเตอรี่ไว้ท่านผู้ชม มาครบบนล่างท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยตัด 20 ออกเด้อค่ะเด้อ จับเลยไป งวดนี้แอดมินหนูน้อยจับให้บ่หมดท่านผู้ชม มาฟังก่อนว่าเป็นหยังคือจับให้บ่หมด บัดที่นี่ถ้าพ่อๆ แม่ๆ FC สิจับเอาหมดก็จับวินเองเด้อค่ะเด้อ 27680 นั่นท่านผู้ชม ถ้าจับหมดมันกะสิได้ 10 หางเนาะค่ะเนาะ บัดที่นี้แอดมินหนูน้อยจับให้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดหางท่านผู้ชม มันชนกัน 802 เลยเด้ท่านผู้ชมนี่ 280 บัดที่นี่แอดมินว่าถ้า 2 มา แอดมินหนูน้อยจับ 27 26 20 บ่จับ เป็นหยังคือบ่จับ 20 แอดมินว่ามันบ่น่ากอดคอกันมาอีกไหมท่านผู้ชม ถ้ามันกอดคอกันมาอีก มันสิเป็นแค่ 80 เด้อท่านผู้ชม มันสิเป็นแค่ 80 ตัวเดียวเด้อค่ะเด้อ สิวิเคราะห์ไปถืกทางบ่ท่านผู้ชม บัดที่นี่ถ้า 0 มาเนาะค่ะเนาะ 0 มา อยู่ในนี้มี 0 แอดมินหนูน้อยจับให้ 07 กับ 06 บ่จับติด 08 เด้อค่ะเด้อ แอดมินว่าเลขมันบ่น่ากอดคอกันมาอีกเนาะค่ะเนาะ ในนี้บ่รู้ว่าสิมาหรือบ่มาท่านผู้ชม อันนี้วิเคราะห์ไปตามทางเลขเด้อค่ะเด้อ 8 มาก็คือจับให้ 87 86 เท่านั้น แล้วก็ 76 จับเอาในนี้ท่านผู้ชม 76 นี่กอดคอกันมาได้ บนล่างนะคะ สูตรนี้เป็นบนล่างท่านผู้ชม เอาคุณพ่อคุณแม่พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ แอดมินหนูน้อยสิวิเคราะห์ไปถืกทางบ่ท่านผู้ชม ถ้ามา แอดมินว่าเลขอยู่ในนี้ล่ะ นอกจากเลขสิหลุดท่านผู้ชม จังสิบ่มีในนี้เลย บัดที่นี้เลขติดบนล่างนี่ท่านผู้ชม สูตรนี้มันมาบนหลายกว่าล่าง งวดนี้เฮาอาจจะเน้นบนมากกว่าล่างเด้อค่ะเด้อ เน้นบนมากกว่าล่างท่านผู้ชม อ่ะ คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อ เลขติดบนล่างแล้วก็มาครบบนล่างท่านผู้ชม งวดนี้เลขมันชนกัน ถ้าเลขเด่นแอดมินหนูน้อยกอดคอกันมาเด้อท่านผู้ชม 80 ตัวเดียวนะคะ 8008 บนล่างเลยเด้อค่ะเด้อ นี่ท่านผู้ชม ทางเลขเด่นติดบนล่างแอดมินหนูน้อย คุณพ่อคุณแม่เบิ่งสถิติ หลุดงวดเดียวเนาะค่ะเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 11 งวดหลุดงวดเดียวนะคะ งวดนี้ได้เด่น 802 เด้อค่ะเด้อ ตัวไหนจะมา 802 ตัวไหนจะมานะคะ ถ้ากอดข้อกันมาเป็น 8008 ตัวเดียวนะคะ 0220 บ่เป็นท่านผู้ชม เป็นไปไม่ได้ 8228 เป็นอยู่บ่ท่านผู้ชม เริ่มคิดพ้อ บ่เป็นท่านผู้ชม เพราะว่าถ้าทางเก่าของมันน่ะ มันสิเป็น 80 มันสิเป็น 82 บ่ได้ 02 ก็เป็นบ่ได้ เป็นไปได้ก็คือ 80 ท่านผู้ชม 80 ตัวเดียว เอาสำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อค่ะเด้อ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงโชคหมานทุกทุกท่าน พอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ